สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะมื้อนี้แม่น้องแก้มกะพาทุกคนออกมารวบรวมหมูเหมือนเดิมนะคะมื้อนี้ก็พามาเมืองคอกของพี่เพิ่นนะคะคอกนี้พี่เพิ่นใจดีแฮงนะนะคะ คือเพิ่นจะเป็นคนจับหมูออกมาให้แม่น้องแก้มนะคะ ปกติทุกคอกนั้นแม่จะเป็นคนเข้าไปจับเองนะคะพอดีว่าแม่ย้านตัวนี้นะคะตัวผู้ตัวนี้เลยย้านเพิ่นนะคะพ่อน้องแก้มก็ได้แต่ยืนแนมนะคะบ่กล้าเข้าเนาะ <laughs> แม่ก็บ่กล้าเข้าแต่ว่า พี่เพิ่นเลาเป็นคนเลี้ยงอยู่ประจำเนาะค่ะเพิ่น หมูผู้ก็เลยบ่เฮ็ดอิหยังเพิ่นนะคะ อันนี้นะคะ พี่เพิ่นก็ซอยละไล่มาให้ถึงเนาะเพราะว่าพ่อน้องแก้มเข้าไปบ่ได้ ก็ขอบคุณพี่เพิ่นหลายๆเลยนะคะ ที่ซอยไล่จับหมูซอยนะคะ แม่นี่นะคะ แม่ก็ เหลือลูกอยู่ตัวหนึ่งค่ะ ตามจริงลูกเพิ่นหลายตัวอยู่แต่ว่าเราจับบ่ทันเนาะ เหลืออยู่ตัวหนึ่งนะคะนี่ค่ะ พี่เพิ่นก็ซอยไล่ออกมาให้นะคะ คือแม่นั้นย้านย้านหมูผู้ตัวเมื่อกี้นะคะ คือ เพิ่นบ่รู้กลิ่นเราเนาะ เพิ่นบ่รู้กลิ่นเราเนาะ เพิ่นก็จะเฮ็ดเราได้นะคะ แต่ว่าสำหรับพี่เพิ่นนั่นเป็นคนเลี้ยงอยู่ประจำเนาะ เพิ่น เพิ่นก็จะบ่บ่เฮ็ดอิหยังพี่เลานะคะ ในคลิปนี้นะคะ แม่น้องแก้มก็ขอบคุณทุกกำลังใจมากมายเลยนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปให้ค่ะพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ